ทักทาย เอฟ ซี กัปตันแปะทุกท่านครับกลับมาพบเจอกันแล้วนะครับเมื่อวานติดภารกิจเร่งด่วนนะครับแต่วันนี้เอาไปก่อนเลยออเดิร์ฟร้อนๆที่กัปตันคัดสรรมาให้วันนี้นะครับห้ามพลาดโปรแกรมฟุตบอลเยอะนะวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเองนะครับคาราบาวรวมไปถึงพระเอกใหญ่วันนี้ผมยกให้ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนฝากไว้ด้วยครับวันนี้ สิบแปดนาฬิกากัปตันกลับมาแล้วนะครับกับสามทีมที่น่าเชียร์หนึ่งสูงหนึ่งต่ำวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไปเลยนะครับทุกๆช่องทางของกัปตันแปะแนวทางฟุตบอลดีๆฟรีๆแบบนี้มีให้ทุกๆวันนะครับมาวันนี้เอาไปก่อนออเดิร์ฟวันนี้นะครับลาลิกาสเปนหนึ่งคู่นี้ผมมองได้เลยว่าเป็นตัวทำเงินอย่างแน่นอนครับโซซิดัดวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านอาราเบสนัดล่าสุดถือว่าปลดล็อกเรียกคืนความมั่นใจกลับมาได้แล้วสำหรับทางด้านโซซิดัดเองนะครับเอาชนะทางด้านเอสปันยอนมาได้สองประตูต่อหนึ่ง สำหรับผู้มาเยือนอย่างอาราเบสเองนัดล่าสุดถือว่าทำได้ดีก็แล้วกันนะครับยันเสมอแบ่งแต้มกับทางด้านเรอัลเบติสมาได้นะครับวันนี้บุกมาเยือนทางด้านโซซิดัดซึ่งก็บอกว่าประสบปัญหาครับกองหลังตัวเก่งอย่างทางด้านอเล็กซานดราเซล่าเอง โดนโทษแบนครับเอาละเว้ยเอาละวางานนี้มาเจอกับทางด้านกองหน้าตัวเก่าอย่างทางด้านมิเกลโอยาซาบาวเองบราอิสเมนเดสนะครับรวมถึงมาตินซูบิเมนดี้นะครับหนักหนาครับพร้อมกับความมั่นใจกลับมาแล้วสำหรับโซซิดัดเล่นในบ้านสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ด้วยวันนี้หากมองหาผู้ชนะชี้ชัดไปที่ทางด้านเจ้าบ้านครับวันนี้โซซิดัดหวานเจี๊ยบครับและนี่คือออเดิร์ฟร้อนๆส่วนสามทีมที่น่าเชียร์ประจำค่ำคืนนี้จะเป็นตัวไหนกันบ้างวันนี้ สิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวกัปตันจะมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ห้ามพลาดครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามเลยเจอกันครับวัยรุ่นหวานเจี๊ยบเย็นนี้ สิบแปดนาฬิกา